นั่นน่ะตัวใหญ่เติบพี่น้องเอ้ยน่ะก็มาเอามดชมเนาะนี่มดชมไปเช่อนะไปเช่อตุ่มนัะเดะไปเช่อตุ่มปากกดนี่โอ้หองมดชมบ้องใหญ่นึงนะฮะหุ่ใหญ่ดีนี่ไนี่อ๋อน่ะจักไปเลยต้องหังมันนอนอ่ะแม่มันอ้อมันละมีช่องหั่งนอนนั่นนี่หังนี้ก็บองใหญ่นึงหังนี้ก็ได้นี่โอ้นี่ย โอ้ไม่เป็นทางไข่นะไข่น้อยมันลายนะฮะนี่โอ้โอลายปะเนาะนลายเลยโอ้สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมัดสุกคนที่เข้ามาติดตามเลยครับสม้มวันนี้คอยสิผ้าพ่อแม่พี่น้องมาเสื้อตุ้มมาอนี่เสื้อตุ้มมันเสื้อตุ้มปากกฏมือนี่นี่อืมตุ้มปากกฏเท่ากะ อันนี้ก็เบ็ดพร้อมมาเชเบ็ดพร้อมมัน,นี่น่ะนี่ mm. เบ็ดเพกกอันนี้ mm. แล้วก็ปะมันก็คล้ายๆกับปะลาดเยอ่ได้น่ะนี่ mm. นี่นี่ละทางทางป่าเฮากะเนื้อมันก็มดชมนี่มดชมกับไข่มาดชมเนาะไข่น้อยมันน่ะนี่ mm. ไปลุ้นน้ำเดียวไปเชอเนี้ยเลย ค่อยกมีเคยเช่ญจักเอได้น่เชียน,นก็เนาะเชียนพ่นเช่ญนีน่ฮากาสีขี้เห่อไปด็นอะไรน,นี่นี่ตุ้มฮากาพูดละนฮา่าสิไปเช่ก็อยูพูเตอพูดละส่วนมาน้อยชองโตนะอฮากบได้ลอไปนะยืนบังสลูลุกยิ่อยู่โอ้ลองจำลรดบงนั้นน,นี่

เป่าไม้ต่อไปกันเนาะบอลเงากระชะนี่เดี๋ยวห้อยสิลงย่างเมืองอีถ้ามาเลิกโพนเท่ากับวีเชอร์เนาะคือว่า หก็ได้บอลเชอร์แล้วเนาะนี่บอลน,นี้เลยบอเคืองเงากระชะนี่อ,อ,อันนี้หอกะลองตังมึงก็นะ้อะว่ามันจะอยู่บ่อุมอ่มหอกะสีสักไม้ออมไนนะ้เนาะยันมันพูขึ้นผู้มาตึงแห่ก็มีพุ่นนะฮะ ไหออมเลยกำลังดำลงไปกวาดเนาะกวาดคือมันเก่งๆเฮาปลาสนใจเห็ดผดแสมแซมออมอี้แซมเพอร์ฟิเลอร์นี้นะเยอะหมดชมดดเพลยเบเยอะปลาเข้ามาทางข้างมัน เออ,เอ,อแบบเลอ,เอ,อแซมไว้ตามข้างมันเนาะอืมจงไว้เท่บอบนอันปามานะมันนะ่ะจงไวปะมันเห็นเข้ปะมัน อ,อันนี้เชื่อวันนี้นี่เชือ่อ <c oughs> ส, <c oughs> สเอำเร็จกับนึ่งเนาะนี่เชื่อกับนึ่งเลยเชืหห่อเข้าในไปเลยนี่อันนี้ช่องกับเนาะเชื่อเข้าในอยู่นี่จมมันกัน,น,นเน,น,นาะอืออือไม่ช่องตู่ อันนี้กคยเช่อปะมันนี่เนาะกับนึ่งเช่อปะมันเช่อไว้อยู่ปะมันฮั่นเช่อไว้อยู่ปะมันกับนึ่งเนาะแล้วก็เช่อในพี่สองกับโอเคแล้วรางนึ่งแล้วเนาะไปเสื้อรางที่สองมันนี่ออมาตึกจิลุงก็มีได้นี่ได้บอเออยันเ่าพอได้หมก นี่เนาะนี่เห็นป่าบอนอยู่นี่แหละนี่โป้ยโป้ยอยู่นี่บอนก่อนไม้นี่เอาก็ะชิมาเชื่อบอนนี้เลยเนาะว่ามันระถึกบอ่อืมคนละพระได้เนาะบอนเฮาเชื่อหลังหนึ่งกินีนะพูดละนะบอนก่อดนั้นละนะบอนก่อกระชากกอนนั้นละนะเฮาเชื่อกินีแล้วก็เฮามาเชื่ออีพระนี่นี่คนละพระคนละพระเซ่ เจอวิเลกปลาเลยนีประมาณเพลงขาเนี่ยละเพลงกุกขานี่ละน,นี่โคตมาก่ากยกอยเม,มันนี่คอยสีบีลกน้ำน้ำนาะพอคอยยังเชื่อวีเป็นเชื่อตุ่มนี่เบิง่งเราเจอเนาะนี่ บางทีเธอหน้าค่อยคิดเชยเฉนี่คือสักอ้อมมาแล้วเนาะ ในป่านั่นนะุะยเสือในโกนมันอีแล้วไปเสืออยู่ในป่ามันอ,อีใครมาชมใครน้อยมันหาหลายอะไรขาวๆอยู่นั่นเรื่อะตุ้มนี่นะพี่เลย์นเนี่ยถือนะปลาพี่เลย์นเนี่ยจะลายถือนะาากัลยเเฮอาเลย เอาจะปรากดมาหรือปลาดุกปลากระเป้อปลาไปเรือเข้าปลาดุกเข้ามือปลากดปลาปลาดุกปลาปุ๊กเนาะสหลายเข้าปลาคอนี่มันชีวีเข้าเนาะปลาคอมันมันไม่กินเนาะปลาคอไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ปลาดุกกับปลากดตรเนาะแล้วก็ปลาปุ๊กเข้าสหลายไม่เป่งมาชมมันนียไม่เป่งมันไม่โปมันเอาสีไปเชื่อเบดอีก sơ bệt phỏm oh, mà nè, cái chim Archer, bóni nè nè, bóni càng khứng nè đơi, nè nè nè, sơ nè mình có điều <laughs> Nên, thì sơ nó nè nè, nãy chung coi si chợ có nó bi bi để khơi nó, toàn phơi bệt, nè, vì nó nhả, nè, nó cõ gì chung coi post เห็ุผลที่เอินเป็นเพกกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนั่นนี่มันเป็นเพกไปเลยนะย่างเงาไปเลยนี่นี่ก็กำลังปดมาเบ็ดเนาะนี่นี่เป็นเพกตัวแท้นี่รอบไปเซเชลเองบัเบ็ดนี่มาเป็นมาชมอันนี้เลยมันดีเลย บํหแล้วเอาบํไว้เสืประมาณสตวัวก ชุมเฮาก็เซิเบสแล้วล้ววันนี้น่ะนี่โอู้หนาวขนาดเดี๋ยวนี้เซลปีมาละโอเคมาลุ้นน้ำเดียวตอนเช้าว่มามันเลยทึบบอทางเบสเบสเพกพร้อมแล้วก็ตุ้มมันตุ้มปรากฏพร้อมเนาะนี่บอมันละตัวเลืลอกลยทึบวันนี้เขามาลุ้นน้ำเดียวเมื่อเช้ามันละได้มีทางเลือกกระทางนึงแล้วเนาะโอเคเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้าได้เวลาแล้วได้เวลาเขาไปยามเบ็ดยามมัน diam tum cốt là vậy nè, điều hông, đi lướt nấm đeo, papa, p/nhóng ấy, vâng mà là đây bảo, mình sẽ thử như Nên... vậy đó, cứ sẽ mồi tinh tinh như, đừng lên nó, Một cứ lát nè bảo, đứng lên vậy nè

แง่ปเปลยนี่เตือนแง่เติบนะฮะมาเวิถีถือีาเนาะวิถีเมลยนะฮะมาชมยังไม่ได้ลายเนาะนี่เดี๋ยวเขาไปลุ้นลากนั้นบะนี่เพราะว่าเขาม่มีลายแนวอยู่มาเนีะลายลายตอนอยู่อืมมีเสื้อตื่นใชน่เนาะ เป็นเถื่ออยู่วะแต่ก็มาลุ้นน้ำเดียวน่าจะถือน่าจะนะนี่ <c oughs> หลังนี้เคยมาในหลังนี้เลยถ้ามันมีปลามากินนี่ต้องเข้าแน่นอนเนาะเข้าแล้วก็วิได้หลักนี่ น้อยได้ช่องโตตัวนี้เนาอนี่เออพอดีเป็นชามโตวันนี้น่าจะโตใ่ญ่เนาะน่าจะน่าจะโตง่หรลื่นเมื่อกี้ <c oughs> <c oughs> นี่อะไรยังมีมาชมอยู่เนาะเพราะมาลงวีวิดนำนี่ก็อืม ชอบโตเฉยนู้บึงนูนน้นั้นน่ะัวใหญ่เตี่น้องเอ้ยน่ะสองโตประกวดทั้ง,มงหมันดนี่ชงชมฮากะยำตุ้มมาแล้วก็จะไปยามเบ็ดแบบนี้อันนี้เป็นเดินห้าเนาะมันมีแม่มมแนยมมันไปเลยถ้า เดินหกเหนียวเขาบอกได้ถึอได้ถือลายกว่านี้อันนี้เดินห้าบีถึอไปเลยน้ำเชื่อทะาละชอดถ้าน้ำเชื่อชอดน้ำเชื่อมาลายนี้โอ้เลยลายได้ป่าได้อันนี้น้ำเชื่อน้อยเนาะน้ำเชื่อกาดวังแล้วมันก็เลยบียถึอไปเลยนี่สามตัว อากดทั้งหมดบีมีปลาดุกเลยนี่อันนี้เขากา็มาหอนบอลเบสแล้วบะนี้มามาลุ้นน้ำเดียวว่า <c oughs> มันละแห้วอ,อีกบอกถ้าอันนี้ก็บ่ได้อีกได้แจวปลาแล้วบะนี้ Lời bên tưng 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 tinh, vậy? cháu mãi chết, lời phi long ơi. Mở đầu thư, văn học. Mì tinh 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 mì lời. มีตรงเป้าหมายไปเลยขอโทษขออภัยน้ำลายตันนี้ชุมเฮาก็มีสิ้นหวังเนาะยังมีความหวังอิ่วนะนี้ยังมีอาชีพเชืมอยู่วันนี้ในนี้คือแก้ขาพี่น้องเลยว <c oughs> ันนั้นเลยเราได้กินเนาะเฮ็ด <c oughs> ไป <c oughs> แก้ขาลงเบิ้งวันนี้ถ้าแก้ขาสม้อยอีกก็คือแล้ว <c oughs> เดี๋ยวมาลองเบิงเนาะวัน <c oughs> นี้แก้ขาแล้วได้พ่อกินอยู่บ่ ถ้าบีได้แก้ขานี่ก็ถือว่าโอ้บีได้แนวกินแล้วมันนี่ในดึงเลยบีเคยแก้ขาตอนเช้าจึงทเ,เนาะมาล่องบนกระได้ว่ะขาหลังนี่พี่แก้หึงไงเดนนอหลังต้องนักก็ได้ หักป่าวะข้าวพี่เล็กโดนมีได้นั่นถึงใจใจใจอยู่นะฮะเออมีหลายอยู่นะฮะคอยบังกิดเห็นนะฮะโอ้วยเจเทวดานี่นี่นะฮะบอลไกลไกลไกลอยู่แต่ในพู้นี่ยังมีหวังนี่เอ้าตัวนี้เยอะแล้วนะนี่พี่นาะพี่นนี่ เออเดี่ยวนี้ปลาแฮวหมูตัวนี้ปลาแฮวหมูหรือปลาแฮวไก่วะปลาแฮวหมูโน่นนี่เนี่ยเกี่ยวคลองกขาไปถือมาคือวะนี่ปลาไปเลยเนาะปลากระบ้อได้ชลลายเ้ยนะฮะอูลายอะไรนะเนะ่ยขาวๆอย่างนี้ อย่ายงเลยเติบยองเลยถาลาบกับพอลาบเยอะด้นน่นี่นมาเก็บปลาเนาะนนี่เนาะ นี่คืออาชีพเสริมซุ่มเฮาเล่นน,นี่นี่ปลาเหี่ยวไก่ปลาเหี่ยวหมูนี่โอ้เปิดหาคลองเลยนะ อย่างโน่ทำไรอือยี่พอแกงได้พอแกงพอลาบแล้วแกลงไว้บอลเก้าเนาะอันนี้ก็ตอนนี้ก็มาห่อเท่งหน้าแล้วเนี่ยซุมห่อกะสีแกงปลากินบ้านี้แต่ก็ไว้เชือบิงเนาะแต่มีมัโบกก็เลยแกงเชือปลา แกงเชมมโบแกงปลาเชมาโบามาโบกมบันนในน้อยกำลังเป็นดิแชบเลยปลาอันนี้ก็ปอปีนุง,งอันนี้เก็โอ้แกงปลาพดแล้วเนาะนี่ ลังพี่น้องเลยมามามา,มา,มากินแกงปลาน้ำเดียวแกงปลาเชื่อโมโบ๊บอืมต้นลาเน้น มาหอนี้ก็กินเข้าก็อิ่มละบัดน,นี้ก็คอยก็จบไม่เพลงตอนนี้เนาะโอเคขอขอบใจหล,ลายๆที่เบิ่งคลิปคอยตั้งแต่ต้นจนจบขอขอบใจหล,ลายๆ